แซลมอนนี่ก็จะเป็นพุงปลาแซลมอนนะครับ นี่เขาจะเป็นเส้นๆแบบนี้ซื้อมาในห้าง ช่วงพื้นท้องนะครับนี่ ตรงนี้เขาก็จะเนื้อนุ่ม มีมัน ปลาอร่อยกินได้กินดีอย่างนี้นะครับเป็นเส้นๆแบบนี้เลยเดี๋ยวก็จะหมักตากทอด เส้นเขาก็ยาวเกินไปเราก็จะมาหั่นก่อน นะครับหั่นเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับจะได้ กินง่ายๆ หั่นเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำปลา ปลาเนี่ยใส่ไป2 ช้อน ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรม2 ช้อน น้ำตาล ขยำแล้วก็พักหมักไว้10 นาที หมักครบเวลาแล้วก็จะมา ใส่ตะแกรง นี่ครับ เรียงใส่ตะแกรงอย่างสวยงามแล้วก็เอาไปตากแดด2 ชั่วโมง กระเทียม เกลือนิดหน่อย ทำกระเทียมเจียวเนี่ยน้ำมันใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ กระเทียมเนี่ยใส่ได้เลยไม่ต้องรอน้ำมันร้อน เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนจากน้ำมันจะค่อยๆขึ้นมาทำให้กระเทียมสุก ใช้ไฟอ่อนนะครับ กระเทียมเนี่ยเราก็จะเจียวให้เหลืองเนี่ย 90% ในกระทะนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพอ ความร้อนสะสมนี่ก็จะทำให้กระเทียมของเราเนี่ยเหลือง 100% นอกกระทะ แบบนี้นะครับ 90% แล้วก็พอเลยปิดไฟ พักสะเด็ดน้ำมัน ถ้า 100% ในกระทะนี่ก็ออกมาก็ไหม้นะครับเป็น120เลย ปลานี่ก็ตากแดดมาแล้วนะครับพอตึงๆไม่ต้องแห้งนะครับแบบนี้ น้ำมันทอดปลานี่ก็ต้องใส่เยอะๆเลยนะครับ น้ำมันร้อนแล้วก็ทอดเลย ทอดทีละชิ้น ตอนนี้ก็สุกเหลืองสวยงามมากเลยนะครับแบบนี้ใช้ได้ละพอเลย พอ จัดใส่จานเสร็จแล้วก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวนี่นะครับกระเทียมเจียว100นะครับไม่ใช่120แบบนี้เนี่ย สีเขาจะ เหลืองทองสวยงาม ตามต้องการ แบบนี้ แซลมอนแดดเดียวทอดกระเทียมพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็จะเป็นท้องปลาแซลมอนนะครับพื้นท้องนี่นะครับ หมักแบบเข้มข้นนะครับทอดให้สวยงามแบบนี้น้ำจิ้มนี่ก็จะเป็นซอสพริกนะครับ จะมีผักชีด้วย แซลมอนแดดเดียวทอดกระเทียมขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ กินเล่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องมีข้าวกันเลย นินจาก็ต่อเนื่องเลยนะครับนินจาบอกไม่มีข้าวเหรอ ดีถูกใจ ผักชีก็มีนะครับผักชีประกอบฉากนะครับกินได้ครับกินได้ครับกินได้ครับ นี่โอ้โหหมดต้นหมดกิ่ง อ้าวต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง เต็มปอกเต็มคำเป็นไงครับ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 